สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius9 นายอัจฉริยะกับผมหนุ่ยพงศ์สุรันพฤกษ์ครับ ในคลุกวงข่าว Modern Nine TV วันนี้เรื่องที่ผมจะเล่าครับ แฟนๆ Android ระบบปฏิบัติการจาก Google จะต้องกรี๊ดถูกใจแน่นอนครับ ใครที่ใช้สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตอยู่แล้วก็คงทราบดีนะครับว่า Google ยักษ์ใหญ่วงการอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีระบบปฏิบัติการชื่อ Android เป็นของตัวเอง Android นี่ดังมากนะครับ เพราะว่า Google เนี่ยเขามีนโยบายแจกฟรีไปเลย ซึ่งปกติแล้วนะครับ เวลาพัฒนาเปลี่ยนเวอร์ชันต่างๆเนี่ย Google จะมีธรรมเนียมก็คือจะสร้างเครื่องรุ่นของตัวเองออกมาในนาม Nexus นะครับเพื่อที่จะเป็นบรรทัดฐานนะครับว่าต่อไปผู้ผลิต Android เวอร์ชันนี้จะต้องมี CPU ที่แรงขนาดนี้หรือสเปคขนาดนี้เป็นตัวตั้งต้นนะครับ และแน่นอนครับ Android ตัวใหม่ 4.3 Jelly Bean ก็ปรากฏโฉมออกมา พร้อมกับ Nexus 7 โฉมใหม่ด้วยนะครับ CPU รุ่นใหม่ของ Nexus 7 เนี่ยจะเป็น Quad Core 4 แกนสมองนะครับ ตัว Snapdragon S4 Pro ความเร็ว 1.5 GHz ไวเหมือนกัน แถมยังมี RAM 2 GHz นะครับ และก็รองรับการใช้งาน 4G LTE หรือยุคที่ 4 ของการใช้งานอินเทอร์เน็ตบนมือถือ โอ้โห ไวมาก เครื่องบางลงเล็กน้อยแถมหนัก 318 กรัมนะครับ มี OpenGL ES 3.0 ความหมายคือว่าระบบการประมวลผลภาพ 3 มิติในเครื่อง Android ใหม่นี้จะดีขึ้น ปิดท้ายครับ มี Multi User อันนี้คุณพ่อคุณแม่น่าจะชอบ เพราะว่าตั้ง Account ของลูกของพ่อของแม่ได้ โดยกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงแอปครับ ไม่สามารถซื้อแอปมั่วซั่วได้ถ้าเกิดคุณพ่อไม่อนุญาตครับ อันนี้สุดยอดจริงๆ ปิดท้ายที่ราคาครับ 229 เหรียญนะครับ ก็คือประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งรุ่น 4G จะมีเฉพาะรุ่นแพงสุดเท่านั้นครับ Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน เกมหาของ เป็นแอปเกมชื่อไทยที่เราไม่ค่อยเห็นกันบ่อยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกมแนวหาของหรือ Hidden Object แถมยังเป็นภาษาไทยพร้อมภาพประกอบสุดแนว วิธีเล่นคือหาของที่กำหนดไว้ เช่น หนังสือดินสอสมุดยางลบปากกาให้ครบ ถึงจะผ่านฉากนั้นๆได้ โดยจะมีการจับเวลา 200 วินาที หากกดผิดเวลาก็จะลดลงจุดละ 10 วินาที แถมบางจุดก็ทำมาหลอกตาเราซะด้วย แล้วถ้าหาไม่เจอจะมีปุ่มหินตรงด้านล่างเพื่อบอกใบ้ให้เราผ่านได้ง่ายขึ้น โหลดฟรีบน Android ช่วงดิจิตอลทีวีเป็นอย่างนี้นี่เอง โดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน จุดเริ่มต้นการนำประเทศไทยเปลี่ยนผ่านสู่ยุคทีวีดิจิตอลใกล้เข้ามาอีกนิดหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อทั้ง 4 หน่วยงานสำคัญได้แก่กองทัพบก บริษัทอสมทจำกัดมหาชน กรมประชาสัมพันธ์ และองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย ได้รับมอบใบอนุญาตโครงข่ายทีวีดิจิตอลจากกสทช ไปเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งภายใน 4 ปีหลังจากนี้ทั้ง 4 หน่วยงานต้องขยายโครงข่ายให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ โดยปีแรกต้องขยายให้ได้ 50% ของพื้นที่ ปีที่ 2 80% ของพื้นที่ ปีที่ 3 90% ของพื้นที่ และปีที่ 4 15% ของพื้นที่ทั้งประเทศ และในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ กสทช ก็เตรียมเปิดให้จำหน่ายกล่อง Set Top Box หรือกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีในระบบ DVB-T2 และโทรทัศน์ที่ติดตั้งชิปนี้ หลังจากนั้นต้นเดือนตุลาคมกำหนดให้มีการประมูลทีวีดิจิตอลแน่นอน โดยจะเปิดประเภทธุรกิจถึง 24 ช่อง และหลังจากภาคธุรกิจประมูลกันได้ คนดูอย่างเราไม่ต้องรอนาน เพราะในวันที่ 5 ธันวาคมนี้จะเป็นวันแรกที่จะมีการแพร่ภาพในระบบดิจิตอลทีวีให้ชาวไทยทุกคนได้ชมกัน โดยเริ่ม 30 ช่องก่อน โดยแบ่งเป็นช่องธุรกิจ 24 ช่องที่ประมูลได้ และช่องสาธารณะ 6 ช่อง จากที่จัดสรรให้ 12 ช่องในกลุ่มทีวีสาธารณะ ส่วนช่องอื่นๆที่เหลือรวมทั้งทีวีดิจิตอลประเภทชุมชน จะมีการจัดสรรใบอนุญาตให้ในปีหน้า สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ใครที่ได้ไปงานไทเบก 2013 นะครับ ก็คงจะได้เห็นความตั้งใจของอสมทแล้วนะครับ ว่างานมหกรรมดิจิทัลที่เกิดขึ้นได้นั้นนะครับ เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจจริงๆ ปกติแล้วนะครับ เราต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปดูงานแบบนี้ที่สิงคโปร์เท่านั้นนะครับ แต่เรื่องนี้เกิดขึ้นในเมืองไทยได้ ดีใจกับทุกคนที่ได้ไปนะครับ สวัสดีครับ